ไงล่ะ มึงไปท้องมาได้ยังไงไม่ใช่น้ำชามึงมาเล่นเฮียเลย ฮะ กี่ตัวเนี่ยสามตัว สี่ตัว หมดยัง มาซะเยอะเลยนะพวกมึง ชุดนี้ขอเป็นตัวผู้หมดได้ไหม ฮะ ตัวเมียไม่เอานะ กูขี้เกียจเลี้ยง อืม ไงเราน้ำชา สิงโตขาว เงี้ยวเงี้ยว ดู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 ไอ้ชา ไอ้ชาชาชา